อุ่นพระทัยเป็นยิ่งนักหลังจากสูญเสียพระกรข้างซ้ายครับองค์เทพเทวิน พระองค์จะทำอย่างไรบทบาทการแสดงพระเอกเทิดทูนบุญประเสริฐครับ
ไม่ต้องเสียใจพระองค์ท่าน
โอ้แสนเอ๋ย แสนโศก แสนวิปโยคโชคร้าย ถ้าคืนอยู่ คงอับอาย หมดสิทธิ์ ก้าวกายข้องเกี่ยว จะเอา พระแสง แทงสวนไม่อยากเป็น ไอ้ด้วนแค่เดียว
พระองค์
ใจ
พระองค์ปล่อยพระองค์ปล่อย
น้อง
พระองค์
มึงไม่ห้ามเจ้าวะ รู้ว่าจะมาห้ามไง
ผู้ชายทั้งสองขาครับจึงใช้สิ่งคิดสั้น
พระองค์เป็นอะไรอ่ะไม่ทำให้หมาตายอ่ะเนี่ย
เรือเรือที่
แล้วแกไม่ห้ามแล้ว
มาขัดขวางไว้
พระองค์ท่าน ช้าก่อน เกิดสิ่งใดขึ้น ทำไมพระองค์ถึงตัดสินใจเช่นนี้
สอนเพชร ปล่อยให้ข้าตายจะดีกว่า
เฮ้ย
ฝ่าบาท
เฮ้ยแขนพระองค์
เอ้า
เออ
แขนพระองค์ท่านเป็นไรวะ
ฝ่าบาทเป็นเจ้าเป็นเจ้าจะตายไม่ได้นะพระเจ้าค่ะ
ทำไม
ถ้าเจ้าตายต้องจ่ายรอบวงนะพระเจ้าค่ะ
บ้า
แกนี่นะ
ไม่ใช่ประดัมมี่
ปะดำ
ไอ้บ้าไม่ใช่
ลำมี
เจ้าคงไม่รู้อะไร
เกิดสิ่งใดขึ้นพระองค์ท่าน
ก่อนหน้านี้ยามศึกสงคราม สิงห์คำลนได้ยกกองทัพ ไปแห่งเมืองพระคู่มั่น แต่ตอนนั้นเมืองพระคู่มั่นได้รับความพ่ายแพ้ เลยให้ทหารมาเร็ว ได้มาบอกเราให้เราเนี่ยออกทัพไปช่วย แต่เราออกทัพไปช่วยแล้วเราพลาดท่าเสียที เลยถูกไอ้สิงห์คำลนมันตัดพระกรด้านซ้าย ถึงแม้ว่าเราจะมีชัยชนะก็จริง แต่ด้วยยามนี้ข้าพเจ้าไม่กล้าที่จะออกไปเจอประชาชนหรือแม้แต่ศรีสุภักดิ์เราก็ไม่อยากจะพบปะหน้าข้าอายเหลือเกินข้าจะอยู่ที่นี่ไม่ได้
พระองค์ท่าน หม่อมฉันเข้าใจแล้วว่าเกิดสิ่งใดขึ้นและพระองค์รู้สึกยังไง หม่อมฉันเองก็มีส่วนผิด หากเหล่าทหารไม่ลาราชการ อาจจะไม่เกิดเรื่องเลวร้ายเช่นนี้ แต่หม่อมฉันขอเตือนสติพระองค์ท่านเอาไว้อย่างหนึ่ง พระองค์เสียแขนไปแล้ว อย่าเสียทุกสิ่งทุกอย่างไปอีกเลยพระองค์ท่าน ถึงแม้ว่าเรื่องในอดีตมันแก้ไขไม่ได้ แต่ในอนาคต พระองค์ลิขิตมันขึ้นมาใหม่ได้ พระองค์ไม่ได้ตัวคนเดียว พระองค์ยังมีเหล่าประชาราษฎรที่ต้องปกครอง หากผู้นำไม่เข้มแข็ง เหล่าประชาราษฎรจะอยู่เยี่ยงไรเล่า
จริงพระยาค่ะฝ่าบาท
ทรงตรองดูเถิดพระองค์ท่าน
ใช่แล้วพระเจ้าค่ะอย่างที่น้องกระหม่อมฉันได้บอกพระองค์ท่านอย่ากังวลไปเลยแขนซ้ายขาดเดี๋ยวตัดของใครมาต่อก็ได้
จะบ้าบอเหรอ
จะบ้าหรือไง
อะไรอ่ะ
แต่แขนพระองค์ท่านอยู่ในถังน้ำแข็งนะพะยะค่ะ เดี๋ยวต้มพะโล้ต่อเลย
ไว้หน้ามืด
เอาเถอะ
จะกินแขนเจ้า
สอนเพชรขอบใจมาก ที่เตือนสติเราไว้ แต่ด้วยอย่างนี้เรากังวลใจซะยิ่งนัก มันใกล้ประวิงเวลา ที่จะถึงการสยุมพร ของพระคู่มั่นของเราก็คือศรีสุภักดิ์ ให้เราเนี่ยได้เดินทางไปรับพระคู่มั่น แต่ถ้าเรายังแขนขาดอยู่แบบนี้ เราไม่กล้าที่จะเดินทางไปแน่นอน
โอ้ฝ่าบาทน่าสงสารนะพี่ยะค่ะ
อืม
เหลือแขนเดียวเลยปกติมีสองแขนเข้าห้องน้ำก็ต้องใช้อีกมือกินข้าวอีกมือล้างพระก้น
นั่น ใช่
ใช่
แล้วเหลือแขนขวาแขนเดียวทั้งกินข้าวทั้งขี้ในมือเดียวกันเลย
เออ
นี่มึงจะซ้ำเติมกูทำไมเนี่ย
ผมฉันแค่บ่นแค่สงสารฝ่าบาท
ไม่ต้องกลัว
ยืมมือแกไปเช็ดตูดได้ไหมล่ะ
บ้าเหรอ
โอเคไปแล้ว
กู
อะไร
เช็ดให้เจ้าเขาอยู่
เอาอย่างนี้แล้วกัน ในเมื่อเจ้าเตือนสติมา เราเองเนี่ยก็ยังอยากจะมีชีวิตอยู่แต่พระคู่มั่นก็คือสิ่งสำคัญ
แน่นอน
เพราะฉะนั้น เราคงมองไม่เห็นใครแล้ว
พวกท่านตาบอดเหรอเนี่ย
มึงจะบ้าหรือไง
กูเงียบมานานกูเอามั่ง
โอ้โหแม่งหาทุกตัวลิเกเรา
จังไร
เราคงมองไม่เห็นใครนอกจากท่าน
ใคร
ขุนลำพอง
ไปไหน
รับมอบหมายจากเราให้เดินทางไปแห่งเมืองศรีสุภักดิ์ไปรับคู่พระคู่มั่นของเรา
เออ แต่
กลับมาหาเราด่วน
ก็หม่อมฉันเหรอพี่ค่ะไปเลยวันนี้
ใช่ ไปวันนี้
ต้องไปจริงนะ
ใช่
ไป
อ่ะรับได้ข้าพระเจ้าค่ะจึงแซ่แซงแกงปวดท้อง
ลักษณะ นั่น
คุณลำพองห่วงน้องแพรวอยากกลับบ้านแล้วแม่แพรวจ้า
ปวดท้องแน่ๆ
โอ้ย โอ้ย
คุณลำพอง
ปวดท่านพระองค์ท่าน
เป็นอะไรพี่ พี่เป็นอะไร
เป็นไมเกรนพระเจ้าค่ะปวดหัวปวดหัวพระเจ้าค่ะ
แค่ปวดหัว
อ้าวไม่ปวดหัวแล้วคำหัว
อ้าวไอ้ที่หายเขาปวดหัวถูกแล้วมึงจะให้เขาคำอะไรของมึง
กูคำถูก กูคำถูก
หมายความว่ายังไงเนี่ยฮะ
ก็บอกท่านปวดหัวพระเจ้าค่ะ
ปวดหัวแล้วทำไมคำที่ท้อง
อ้าวปวดท้อง
ปวดท้องทำไมคำที่หัว
อ้อยปวดหัว อ้อยปวดท้อง
มุกมุกนี้ใช่ไหม
มึง มึง
มึงลืมใช่ไหมมึงบอกมา
เออ
มึงขัดซะก่อน
มึงนี่เล่นให้
มึงจะขัดลำกล้อง
มึงเล่นให้คุณหญิงสุดารัตน์ชันเข่าได้ไม่เอาเลย
แสดงว่าท่านไปไม่ได้
ก็บอกท่านเป็นโรคปัจจุบันทันด่วนไปไม่ได้แล้วพระเจ้าค่ะ
ดูสิดู
เออ ขอพระองค์ท่าน
อุตส่าห์จะใช้ขุนลำพองไป
โอ้ยพระองค์ท่าน
เอ้ยกูกำลังบ่น แต่ถ้าเกิดว่าจะใช้สอนเพชรไปเนี่ยใจเราไม่ดีหน้าตามันหล่อ
คุยใครนะคะ
กูคุยคนเดียว
ของท่าน
เพราะฉะนั้นคงไม่มีใคร
หัวก็บอกท่านก่อนหัวก็บอกท่านก่อนเดี๋ยวขอตัวไปพักรักษาตัว
ทำไม มึงไปเลยไปปฐมพยาบาลเดี๋ยวนี้
เออได้พระเจ้าค่ะ แล้วก็ผมฉันจะไปปฐมพยาบาลก่อน
อะไรของมึงวะไอ้อ้ำ
มึงเล่นลิเกจนกูก็ลนไปกับมึงด้วยเนี่ย
มึงอะเผาๆมึงไอ้แบกตู้ลำโพงลำโพงอะมึงอะ มึงจะบ้าไปใหญ่แล้วนะไอ้อ้ำ
ไปบอกโอ๊ยปวดท้องไปแล้ว
ไงแล้วน้าหลานเล่นกันน่ารักเหลือเกิน
คงไม่มีใครแล้ว สอนเพชร
พระเจ้าค่ะพระองค์
เพราะฉะนั้นคงจะมีเจ้าคนเดียวแต่การที่จะไปรับพระคู่มั่นเราครั้งนี้เราจะมีกฎให้ท่านด้วยกันอยู่สามข้อ
ราชนิเกินครับ
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ หม่อมฉันจะจำให้ขึ้นใจ
ราช ราชนิเกิน
ว่ามีเงื่อนไขสิ่งใดบ้างที่หม่อมฉันต้องพึงกระทำ
ข้อหนึ่ง จงห้าม มองหน้า
รับไว้เก้าพะยะค่ะ
ช่วยจำด้วยนะหนึ่ง
มองหน้า
ข้อสอง จงอย่า หยุดยั้ง
ห้ามหยุด
พระเจ้าค่ะ
รับใส่เก้า
ห้ามไทยทัก ผักกลางทางข้อสาม จงระวัง เอาไว้
พระเจ้าค่ะ
ห้ามก้าวกาย ทำทีก็ ห้ามถูกพระวรกาย
รับได้เกล้า รับได้เก้าพระยาค่ะฟาบาท
เสด็จพระยาค่ะข้อที่หนึ่งห้ามมองหน้า
ใจไว้ สามข้อ ได้
ข้อที่สองห้ามหยุดพักค้างอ้างแรง
ได้
ข้อที่สามห้ามแตะเนื้อต้องตัว
สำคัญเลย
ไป
จำมาไว้ไปเร็ว